เครดิตผู้แปลโคโรมังงะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ พูดกันพอหรือยัง อาจารย์ ในที่สุดก็ยอมช่วยข้าแล้ว หากพูดกันพอแล้วพวกเราจะได้กลับ หลินเสวียน กลับเขาชิวไห่กันเถอะ ขอรับอาจารย์ ก็พอจะเดาออกว่าหลินเสวียนไม่เต็มใจที่จะเป็นเจ้าสำนัก แต่อย่างไรในโอกาสนี้ต่อหน้าสาวกทั้งสำนัก ข้ามั่นใจว่าหลินเสวียนไม่กล้าปฏิเสธด้วยตนเองอย่างแน่นอน ใครจะไปคิดว่าตัวทำลายแผนการของข้าจะปรากฏตัวขึ้นออกมาแบบนี้ หากเขาไม่ปรากฏตัวขึ้น ข้าอาจจะบีบจนหลินเสวียนตอบตกลงไปแล้วก็ได้ เขากล้าเช่นนี้อยู่เสมอหรือ ขอรับ แต่ครั้งนี้เป็นข้าประมาทเกินไปจริงๆ ลืมมันไปเถอะ บางที่นี่อาจจะเป็นประสงค์ของพระเจ้าก็ได้ พวกเจ้ากลับไปซะ อาจารย์ศิษย์ เจ้าจากไปด้วยตัวเองเถอะ เขายุนเฟิงคงไม่สามารถชุบเลี้ยงเจ้าได้อีกต่อไป อาจารย์ หากข้าถูกขับไล่ออกจากเขาในฐานะศิษย์สายใน ก็เทียบเท่ากับข้าถูกขับไล่ออกจากอาจารย์ด้วย เป็นเจ้าที่ทำตัวเอง อาจารย์ได้โปรด อย่าทอดทิ้งศิษย์คนนี้เลย หากไม่ใช่เพราะอาจารย์เขาช่วยเหลือ ข้าเกรงว่าข้าคงจะไม่หลุดพ้นจากตรงนั้นแน่นอน ทำไมเจ้าถึงปฏิเสธการเป็นเจ้าสำนัก ไม่ดีอย่างนั้นหรือ อะไรนะ หรือว่าอาจารย์อยากจะให้ศิษย์คนนี้ไปเป็นเจ้าสำนักกัน หรือว่าศิษย์จะกลับไปแล้วตอบตกลงกับเจ้าสำนักดีนะ หืม ว้าว มีสถานที่ที่รื่นรมแบบนี้อยู่บนเขาชิวไห่ด้วยหรือนี่ เป็นอาจารย์ที่พาเข้ามาที่นี่ หรือว่าอาจารย์มีบางอย่างอยากจะกล่าวกับข้ากันนะ นิสัยของเจ้านี่น่าชังจริงๆนะ ฮ่าฮ่า ไม่ว่าจากการเป็นเจ้าสำนักจะดีอย่างไร แต่สิ่งนั้นนั่นมันจะไปเทียบกับอาจารย์ได้อย่างไรกัน เจ้านี่ชอบพูดอะไรไร้สาระอีกแล้วนะ สิ่งที่ศิษย์พูดเป็นความจริงนะขอรับ และ และแม้ว่าข้าจะต้องการออกจากเขาชิวไห่ไปจริงๆ ท่านก็ยังคือสิ่งเดียวที่ข้านึกถึงในสำนักนี้ หลินเสวียน อาจารย์ อะแอม นี่ข้ามาผิดเวลาหรือเปล่า เฮ้ๆมีอะไรหรือผู้เฒ่ารู้ ทำไมมาตั้งแต่เมื่อใดกัน พอมีเวลาไปเดินคุยกันหน่อยหรือไม่ หากท่านมาเพื่อคุยเรื่องเจ้าสำนัก ท่านได้โปรดกลับไปเถอะ ศิษย์ไม่สนใจการเป็นเจ้าสำนักจริงๆ ไม่ไม่ เรื่องนี้ข้าไม่บังคับเจ้าอยู่แล้ว มีเรื่องบางอย่างที่ข้าอยากจะฝากกับเจ้าหน่อยนะ อาจารย์ เดี๋ยวศิษย์กลับมานะขอรับ อืม กฎแห่งสวรรค์และโลกาเริ่มทรงพลังขึ้นเรื่อยๆแล้ว ข้าว่าคงถึงเวลาที่ข้าจะต้องจากโลกนี้ไปเสียแล้ว ข้าเคยได้อ่านนิยายของฮวงกงในชาติก่อน กฎของสวรรค์และโลกานี้คือเพดาน ไม่มีใครสามารถทำลายกฎนี้ได้ แต่วิถีแห่งสวรรค์ในโลกหยวนจูใบนี้ ไม่ควรที่จะแข็งแกร่งนักเสมิเช่นนั้นในตอนที่ผู้อาวุโสลูเข้าสู่ระดับสุดท้ายของโลกามาตะ พลังของกฎคงจะพาเขาออกจากโลกนี้ไปแล้ว ทำไมเจ้าขมวดคิ้วเช่นนั้น ข้าเคยคิดว่าจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลงกฎแห่งสวรรค์และโลกาของโลกนี้ น่าเสียดายที่มันเป็นเพียงภาพลวงตา ข้าไม่พบร่องรอยใดๆเลย ข้าไม่สามารถเปลี่ยนแปลงกฎนี้ได้เลยจริงๆ ท่านก็เลยอยากจะให้ข้าทำลายวิถีแห่งสวรรค์นี่เพื่อส่งคืนโลกใบนี้ให้แก่ผู้ฝึกยุทธทุกคน บางที เพราะเจ้ายังไม่เคยได้สัมผัสมัน เจ้าจึงไม่เข้าใจความรู้สึกของคนแก่ๆอย่างข้า ถ้าไม่ใช่เพราะวิถีสวรรค์บ้าๆนี่ ทำไมข้าจะต้องใช้ผลไม้วิเศษนั่นเพื่อทะลวงผ่านด้วย ด้วยขอบเขตการบ่มเพาะของท่านยังไม่สามารถทำอะไรมันได้เลย แล้วข้าจะไปทำอะไรได้กัน แม้ว่าข้าเขาจะเข้าสู่ขอบเขตโลกาอมตะก็เถอะ บางทีทันทีที่ข้าทะลวงสู่ขอบเขตโลกาอมตะขั้นต้นได้ ข้าก็อาจถูกกฎเกณฑ์สวรรค์ในโลกาทิ่มเอากลางหลังทันทีเลยก็ได้ ข้าอยู่มากว่าพันปีแล้ว ข้ายังไม่เคยเห็นผู้ฝึกยุทธขอบเขตอมตะคนใด ถูกสังหารราวกับไก่กาเลย เจ้าไม่ต้องถ่อมตนปานนั้นก็ได้ ฮ่าฮ่าฮ่า จริงๆแล้วข้าก็ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรปานนั้น ข้าเพียงโชคดีที่ได้พบกับอาจารย์ทั้งงดงามและมั่งคั่งก็เท่านั้น ท่านวางแผนที่จะออกจากโลกนี้เมื่อใด กลัวว่าจะอีกไม่นานแล้ว ในเมื่ออีกไม่ช้า ท่านก็จะไปแล้ว ทำไมไม่ไปสังหารผู้คนเล่นก่อนไปเสียหน่อยล่ะ ข้าจะไปทำเพื่ออะไร ข้าไม่ใช่ปีศาจเฒ่ากระหายเลือดนะ หรือท่านกลัวว่าหลังจากที่ท่านก้าวเข้าสู่โลกใบใหม่แล้ว จะมีคนเข้ามาจับข้าใช่หรือไม่ ด้วยความสามารถเช่นเจ้า เจ้ายังกลัวผู้ฝึกฝนยุทธขอบเขตอมตะอยู่อีกหรือ อืม ข้าอยู่เพียงขอบเขตมหายานขั้นกลางเองนะขอรับ ข้าจะไปสู้ใครเขาได้ หากพวกนั้นเอาแต่มาหาข้ากันตลอดเวลา มันคงคงส่งผลกระทบต่อการฝึกฝนของข้าใช่หรือไม่ เช่นนั้น ข้าจะออกจากสำนักในวันพรุ่งนี้เลย ข้าจะจัดการอุปสรรคในการทะลวงขอบเขตอมตะของเจ้า และจากโลกใบนี้ไป เช่นนั้น ศิษย์ขอแสดงความยินดีกับผู้อาวุโสด้วย หลังจากที่ท่านขึ้นสู่โลกใบใหม่ หวังว่าท่านจะกลายเป็นผู้ยิ่งใหญ่ได้ ดี หวังว่าเจ้าจะขึ้นตามข้ามาในไม่ช้า ฮ่าฮ่าฮ่าขอรับ เอาละ ยื่นมือของเจ้าออกมา ข้ามีของขวัญชิ้นใหญ่จะให้เจ้า ของขวัญชิ้นใหญ่หรือ หวังว่าจะไม่ใช่อะไรแปลกๆนะ แทนแทน อะไรกันล่ะเนี่ย เมื่อเจ้ารู้สึกสับสนกับอนาคตของตัวเอง หรือเจอภัยอันตรายที่แก้ไม่ตก แค่เปิดถุงนี้ออก เส้นทางของเจ้าจะเปิดออกเอง